คืนหนึ่ง เด็กชายชาวนาชาวเอเชียคนหนึ่ง ได้ยินเสียงนกคัคคูร้องแปลกๆ จากไกลกลางทุ่งในคืนที่มีแสงจันทร์นวลทำให้เขาอยากรู้ เขาตามเสียงจนพบรังเล็กบนต้นไผ่ และเห็นนกคัคคูตัวหนึ่ง ยืนนิ่งเหมือนเศร้าสร้อย เพราะเสียงเรียกฤดูของมันหายไปหมด นกเล่าถึงอดีตที่เคยเป็นผู้ส่งสัญญาณฤดูกาลให้ชาวนา แต่วันหนึ่ง ลมพัดพาเสียงของมันไปจนมันหลงทางและหัวใจเปราะบาง เด็กผู้รอบคอบรู้สึกสงสาร จึงสัญญาว่าจะช่วยหาวิธีคืนเสียงให้ และทั้งสองออกเดินทางไปขอคำแนะนำจากผู้เฒ่า ผู้คุ้นชินกับธรรมชาติ ผู้เฒ่าอธิบายว่า บางครั้งเสียงหายเพราะความกลัวและความเหงา ไม่ใช่เพราะปีกหรือลม จึงต้องใช้ความรัก ความอดทนในการเยียวยา เด็กและนกฝึกร้องเพลงด้วยกันทุกเช้าเย็น ค่อยๆ ซ้ำซากจนเสียงสั่นไหวกลับมาเป็นจังหวะ และมีเมล็ดของความมั่นใจงอกขึ้นระหว่างทาง พวกเขาช่วยเหลือสัตว์อื่น ๆ แบ่งอาหาร ปลอบใจ และฟังปัญหาที่ต่างๆ จนหัวใจทั้งคู่อ่อนโยน และเต็มไปด้วยมิตรภาพ การให้และการฟังทำให้ธรรมชาติตอบแทนด้วยสายลมอบอุ่น ที่พัดพาเศษเสียงเก่าๆ มารวมกับเสียงใหม่ จนเกิดความกลมกล่อม ในเช้าวันหนึ่งที่เงียบสงบ เมื่อแสงแรกส่องลงมา นกคัคคูตะโกนเรียกฤดูด้วยเสียงใสกังวานดังก้องทุ่ง และเม็ดฝนเริ่มโปรยปราย ชาวบ้านดีใจ ร้องรำทำเพลงขอบคุณเด็กกับนก เพราะฝนมาช่วยให้นาเขียวชอุ่ม และความหวังกลับมาสู่คนทั้งหมู่บ้าน นกคัคคูแม้จะกลับมาร้องได้ แต่มันยังคงอยู่ใกล้เด็กเป็นเพื่อน ย้ำเตือนว่าความกล้าที่จะขอความช่วยเหลือ และให้ความช่วยนำความงดงามมา คติคือ จงเมตตา อดทน และช่วยเหลือผู้อื่น เพราะการกระทำดีเล็กๆ จะคืนเสียงแห่งความหวังให้แก่โลกและหัวใจที่หายไป